สวัสดีค่ะ พบกับทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกแล้วนะคะ จะเห็นว่าวันนี้ฉากหลังของพี่เปลี่ยนไปนะคะ จะออกแนวช่างนิดนึงเนาะ วันนี้นะคะ ความรู้ที่จะเอามาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของช่างนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ความรู้ที่จะเอามาฝากกันก็คือศัพท์ช่างสำหรับทำงานภาษาญี่ปุ่นค่ะ ที่มาของการทำคลิปนี้นะคะ มีน้องนะคะขอมานะคะ พอดีน้องเขาจะต้องไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นเนาะ ก็เลยขอความรู้เกี่ยวกับศัพท์ช่างมานิดนึง จริงๆแล้วนะคะ ศัพท์ช่างค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เพราะว่าในแต่ละอุตสาหกรรมในแต่ละโรงงานเนี่ยจะมีศัพท์เฉพาะทางนะคะ ซึ่งจะมีค่อนข้างเยอะมากนะคะ พี่จะนำเสนอออกเป็นแนวกลางๆนะคะ คงไม่ได้เจาะในเรื่องของอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนะคะ ยังไงก็คิดว่าคลิปที่ทำขึ้นมานี้นะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะ และหวังว่าน้องๆนะคะ จะสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับการทำงานได้นะคะ ส่วนน้องๆที่ยังเรียนอยู่นะคะ ก็ให้ศึกษาไว้เป็นความรู้เนาะ เวลามาทำงานจริงนะคะ ก็จะได้มีความรู้ในเรื่องของศัพท์ช่างด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องศัพท์ช่างนะคะ เรามารู้จักคำว่าเซมงโยโกะกันก่อนนะ เซมงโยโกะจะมีความหมายว่าศัพท์เฉพาะทางนั่นเองนะคะ เซมงจะแปลว่าเฉพาะทาง โยโกะก็คือศัพท์ที่ใช้ ศัพท์ที่ใช้เฉพาะทางนั่นเองนะคะ ศัพท์ช่างก็ถือว่าเป็นศัพท์ที่ใช้เฉพาะทางนะคะ ยังไงก็เรียนรู้ความหมายนี้ไว้ด้วยเนาะอ่าทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ ศัพท์ช่างที่พี่จะมานำเสนอนะคะ เป็นเกี่ยวกับอะไร วันนี้นะคะจะเน้นไปในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะคะ อาจจะมีไม่ครบถ้วนทุกตัวนะคะ ก็เดี๋ยวจะทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็อดใจรอกันนิดนึงเนาะ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะอ่ามาดูตัวแรกนะคะ ตัวแรกนะคะคำว่าเครื่องมือค่ะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าโคงุ โคงุนะคะ หรืออาจจะใช้คำว่าซูรุ ซูรุนะคะ ก็ได้นะคะ มาจากคำว่าทูลนั่นเองนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้สองอย่างนะคะอ่าถัดมาค่ะ ตัวนี้อ่ากล่องเครื่องมือค่ะ หรือ toolbox นั่นเองเนาะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะทับศัพท์ตัวภาษาอังกฤษเลยนะคะ มาจากคำว่า toolbox ก็เป็นซูรุบ็อกคุสุ ซูรุบ็อกคุสุนะคะ และถัดมาค่ะ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย กระบอกสูบค่ะ cylinder นะคะ ตัวนี้ก็ทับศัพท์เหมือนกัน อ่านว่าชิรินดะ ชิรินดะ นะคะ และถัดมาเลยตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ไขควงนั่นเองค่ะ หรือเราเรียกว่า screwdriver เนาะ ตัวนี้ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าเนจิมาวาชิ เนจิมาวาชินะคะ หรืออาจจะพูดได้อย่างหนึ่งคือทับศัพท์ภาษาอังกฤษไป เราจะเรียกว่าโดไรบะ โดไรบะนะคะ ถนัดคำไหนนะคะ ก็สามารถเลือกไปใช้ได้เลยนะคะ และถัดมาตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นไขควงเหมือนกันนะคะ แต่ไขควงเขาจะแยกประเภทใช่ไหมคะ อันนี้เป็นประเภทของไขควงสี่แฉกนะคะ เราจะเรียก plus driver ใช่ไหมคะ คือออกเป็นแนวกากบาทใช่ไหม ตัวนี้เราจะพูดว่า プラスドライバー プラスドライバー นะคะ ก็ทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลย อ้าว แล้วถ้าเป็นไขควงปากแบนล่ะ ไขควงปากแบนเราจะเรียก minus driver นะคะ ก็คือเป็นขีดยาวเป็นรูปตัวลบนั่นเองนะคะ เราก็ทับศัพท์เหมือนกันนะคะ พูดว่า マイナスドライバー マイナスドライバー เห็นไหมคะ อันนี้ก็สามารถทับศัพท์ได้เลยนะคะ และถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นสว่านนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็ทับศัพท์เหมือนกันนะคะ drill นั่นเอง ドリル ドリル นะคะ เครื่องมือช่างส่วนใหญ่ก็จะทับศัพท์เยอะนะคะ อ่า ถัดมาค่ะ ตัวนี้ค้อนค่ะ หา hammer นะคะ อาจจะมีศัพท์สองตัวด้วยกันตัวแรก คานาซึจิ คานาซึจิ นะคะ ตัวนี้จะแปลว่าค้อนหรือเราจะทับศัพท์จากภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ ฮัมมะ ฮัมมะ ตัวนี้ก็สามารถเลือกเอาไปใช้ได้นะคะ และถัดมาเลยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย เครื่องจักรนั่นเอง machine นะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าคิไค คิไค นะคะ และถัดมาตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ หรืออุปกรณ์เครื่องจักรนั่นเองนะคะ หรือ equipment นะ ตัวนี้ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่า เซซิบิ เซซิบิ นะคะ อันนี้เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ ก็คือคำว่าเซซิบิกับคิไคนะคะ ที่แปลว่าเครื่องจักรเนี่ย แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือเนี่ย บางครั้งนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ย เวลาเขาเรียกเครื่องจักรในโรงงานนะคะ เขาจะเรียกว่าเซซิบินะคะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราคุยอยู่เนี่ย เราเห็นสถานการณ์แล้วก็พูดถึงเครื่องจักรนะคะ เขาอาจจะไม่ได้พูดคำว่าคิไค เขาอาจจะพูดถึงเซซิบิ นั่นก็หมายถึงเครื่องจักรนั่นเองนะคะ ยังไงก็ดูสถานการณ์ดูเหตุการณ์ด้วยแล้วกันเนาะ และถัดมานะคะ ตัวนี้เลยเครื่องกลึงค่ะนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าเซมบัง เซมบัง นะคะ เป็นเครื่องกลึงนะ และถัดมาเลย ตัวนี้จะเป็นเครื่องเจียค่ะ เป็น grinder นะ อ่า เค็งมาคิ เค็งมาคิ นะคะ เค็งมะจะแปลว่าเจียนะคะ ขิก็คือเครื่องจักร รวมกันก็จะเป็นเครื่องเจียนั่นเองนะคะ และถัดมาเลยอะไรเอ่ย นี่กระดาษทรายค่ะ sandpaper นั่นเองนะคะ ก็จะมีสองคำตัวแรกเลยนะคะคามิยาสุริ คามิยาสุริ ซึ่งจะมีความหมายว่ากระดาษทรายนะคะ หรือเราจะทับศัพท์จากภาษาอังกฤษ sandpaper sandpaper นะคะ ก็สามารถใช้ได้สองคำเลย ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ พี่จะใช้ sandpaper มากกว่า เพราะว่าจะจำคนนี้มาจากภาษาอังกฤษนะคะ อ่าและถัดมาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย สารหล่อลื่นนะคะ สารหล่อลื่นไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันจาระบีนะคะ เป็นภาพรวมของสารหล่อลื่นนี่เราจะเรียกว่าจุงคาซึไซ จุงคาซึไซนะคะ จะหมายถึงสารหล่อลื่นทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเราต้องการแยกประเภทอ่ะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะคะ lubricant oil นะคะ เราจะเรียกว่าจุงคาซึยุ จุงคาซึยุนะคะ จุงคาสึการหล่อลื่นนะคะ อยู่แปลว่าน้ำมัน มันจะรวมกันว่าเป็นน้ำมันหล่อลื่นนั่นเองนะคะ และถัดมาอีกหนึ่งประเภทของสารหล่อลื่นนะคะ จาระบีนั่นเองมาจาก grease ภาษาอังกฤษคือ grease นะคะ ก็ทับศัพท์ไปเลยกุริสึกุริสึก็ออกเสียงเป็นญี่ปุ่นเนาะ และถัดมาค่ะ ตัวนี้รถเข็นค่ะ รถเข็นนะคะก็จะมีหลายประเภทเลยเนาะ ก็แล้วแต่ลักษณะรูปร่างหน้าตาของแต่ละที่แต่ละบริษัทไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าพูดถึงรถเข็นเราจะพูดว่าไดชะ ไดชะ ก็อาจจะเป็นรถเข็นของนะเข็นอุปกรณ์แล้วนะคะ ก็สามารถเอาคำนี้ไปใช้ได้ หรือบางทีรถเข็น product เราก็เรียกไดชะเหมือนกันนะคะ ซึ่งบางที่นะคะก็จะมีศัพท์เรียกเฉพาะทางของแต่ละที่นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้แล้วกันนะ และถัดมาค่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เครื่องเชื่อมนะคะ welding machine นะคะ โยเซสึคิ โยเซสึคินะคะ โยเซสึนะคะ จะมีความหมายว่าเชื่อม คิคือเครื่องจักร รวมกันเป็นเครื่องเชื่อมนั่นเองค่ะ และถัดมาค่ะแบ่งประเภทลงมาเป็นเครื่องเชื่อมไฟฟ้าค่ะ Arc Welding Machine นั่นเอง ตัวนี้ก็ทับศัพท์เนาะ Arc ก็คือ อาคุนั่นเองนะคะ อาคุโยเซสึคิ อาคุโยเซสึคิ จะมีความหมายว่าเครื่องเชื่อมไฟฟ้าค่ะ และถัดมาค่ะ แท่นหรือเครื่องตัดนั่นเอง หรือเราเรียกว่า milling machine นะคะ เครื่อง milling machine เนี่ยภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่า ฟรายซุบัง ฟรายซุบัง ยังไงถ้าโรงงานไหนมีเครื่องนี้นะคะ ก็สามารถเอาคำนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ถัดมาเป็นเครื่องอะไรเอ่ย เครื่องตัดบ้างค่ะ เราเรียกว่า cutting machine นะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าเซซึดันคิ เซซึดันคิ เซซึดันจะแปลว่าตัดนะคะ ขีคือเครื่องจักร เอามารวมกันก็จะมีความหมายว่าเครื่องตัดนั่นเองค่ะ เครื่องตัดของในแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ก็แล้วแต่ในตัวอย่างนะคะ เป็นภาพที่พี่หามาจากอินเทอร์เน็ตนะ ก็อาจจะไม่ได้เครื่องหน้าตาลักษณะนี้เสมอไป และถัดมาตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ชิ้นส่วนหรืออะไหล่นั่นเองนะคะ แผนกช่างนะคะ หรือแผนก maintenance เนี่ยจะต้องมีชิ้นส่วนหรืออะไหล่ที่ต้องใช้นะคะ ที่เราเรียกว่า part กันนั่นเองนะคะ เราจะใช้คำว่า บูฮิง บูฮิงนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าชิ้นส่วนหรืออะไหล่หรือ part นั่นเองนะอ่าแล้วกรณีถ้าเป็นอะไหล่เหมือนกันแต่เป็นลักษณะของ spare part นะคะ spare part คือ part ที่เราต้องเตรียมไว้เผื่อที่เวลามีเครื่องเสียเราจะต้องเอาไปเปลี่ยนใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะเราจะเรียกว่าโยบิฮิง โยบิฮิงหรือเราอาจจะ พูดให้มันยาวมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะใช้คำว่าโยบิบูฮิง โยบิบูฮิงก็ได้นะคะ โยบิก็คือการเตรียมเอาไว้นั่นเอง บูฮิงก็คือ part part ที่มีการเตรียมเอาไว้นั่นหมายความว่า spare part นั่นเองค่ะ และถัดมานะ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยตะไบใช่ไหมคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่ายาสุริ ยาสุริ เมื่อกี้นะคะ เราเจอคำว่ายาสุริที่กระดาษทรายใช่ไหมคะคามิยาสุริก็คือกระดาษที่ใช้สำหรับขัดนะคะ แต่ถ้าคำว่ายาสุริเฉยๆเนี่ยจะมีความหมายว่าตะไบค่ะ และถัดมาเลย อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ซิวค่ะ ซิวภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าโนมิ โนมิ และถัดมาเลย อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เลื่อยค่ะ ซอนั่นเอง โนโคกิริ โนโคกิริ โนโคกิริจะมีความหมายว่าเลื่อยนะคะ และถัดมานะคะ ใบเลื่อยนั่นเองนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าโนโค โนโคนะคะ จะมีความหมายว่าใบเลื่อยนะ และถัดมาตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ประแจเลื่อนนั่นเองนะคะ เราหรือเรียกว่า monkey wrench นะคะ เราภาษาญี่ปุ่นก็ทับศัพท์เลยมงคิเลนจิ มงคิเลนจิ ซึ่งมีความหมายว่าประแจเลื่อนนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นคีมค่ะ คีมก็จะมีหลายประเภทใช่ไหมคะ มาดูคีมที่ใช้ตัดกันก่อนหรือเรียกว่า nipper นะคะ ทับศัพท์เลยค่ะ นิปปะ นิปปะนะคะ อันนี้คือจะเป็นครีมที่ใช้ตัดนะ แต่กรณีถ้าเป็นครีมที่ใช้หนีบ ถ้าใช้หนีบภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าเพนจิ เพนจิ และถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ครีมปากจิ้งจกนะคะ ตัวนี้พี่เจอบ่อยมากนะคะ และและทุกครั้งก็จำไม่เคยได้เลยนะคะ บางทีต้องนึกนานนิดนึงนะคะ กว่าจะนึกคำนี้ออกนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่า ราจิโอเพนจิ ราจิโอเพนจินะคะ ตัวนี้จะมีความหมายว่าครีมปากจิ้งจกนั่นเองนะคะ เพราะว่าลักษณะปลายของเขานะ มันจะเป็นปลายแหลมๆคล้ายๆปากจิ้งจกเนาะ เขาก็เรียกครีมประเภทนี้ว่าครีมปากจิ้งจกค่ะ และถัดมาตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ปากกาจับนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ปากกาใช้เขียนนะคะ เป็นปากกาใช้จับงานนั่นเองนะคะ เราจะเรียกว่ามังลิขิ มังลิขิ และถัดมาค่ะตัวนี้เป็นลวดสลิงนะคะ เราเรียกว่า wire rope นะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็พูดไปเลย วายะ วายะ วายะก็จะหมายถึงลวดสลิงนั่นเองค่ะ และถัดมาข้อต่อบ้างนะ คัปปิ้งนั่นเองนะ เราจะพูดว่าซึกิเตะ ซึกิเตะ นะคะ และถัดมาตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย สกรูหรือสลักเกลียวนั่นเองนะคะ อันนี้เราภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าเนจิ เนจิ โอเคนะคะ และถัดมาเอาในกรณีที่เราอยากจะพูดว่าเกลียวล่ะ เกลียวอย่างเดียวเราจะเรียกว่าอะไรนะคะ เราจะพูดว่าเนจิยามะ เนจิยามะ เนจิจะแปลว่าสกรูเนาะ ยามะแปลว่าภูเขาเอามารวมกันมันก็มีความหมายว่าเกลียวนะคะ และถัดมาค่ะ ตัวนี้เป็นสกรูตั้งค่า หรือเราเรียกว่าเซตสกรูนั่นเองเนาะ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าโทเมเนจิ โทเมเนจิ นะคะ ก็จะมีรูปร่างแตกต่างกันไปนะคะ และถัดมาตัวนี้จะเป็นอะไรเอ่ย ภาษาไทยมันจะเรียกสลักเกลียวเนาะ แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยพูดว่าสลักเกลียวนะ เราจะเรียกว่าโบนนะคะ จะทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่าโบนนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็ทับศัพท์เหมือนกัน แต่ออกเสียงเป็นญี่ปุ่นออกเป็นโบรุโตะ โบรุโตะนะคะ ก็จะเป็นตัวโบนเป็นน็อตนั่นเองนะ ส่วนตัวนี้ล่ะ อันนี้คือจะเป็นแหวนรองน็อตนะคะ หรือรองตัวโบนนั่นเอง เราจะเรียก washer นะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะมีสองคำ คำแรกเลยซากาเนะ ซากาเนะนะคะ อันนี้ก็จะมีความหมาย washer และอีกตัวหนึ่งทับศัพท์นะคะ ก็คือวัชชา วัชชา นะคะ มาจาก washer นั่นเองนะคะ และถัดมาเมื่อมีน็อตแล้วก็ต้องมีแป้นเกลียวใช่ไหมคะ หรือเราเรียกว่าตัว nut นั่นเองนะ อ่า อันนี้ก็ทับศัพท์เลยค่ะ นัตโตะ นัตโตะ นะคะ อันนี้ก็จะออกเสียงเป็นนัตโตะนะคะ และถัดมาตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ช่างหลายคนน่าจะรู้นะคะ ประแจวัดแรงบิดนั่นเองเนาะ หรือเราเรียกว่า torque wrench นะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็ทับศัพท์ค่ะ โทรุคุเรนจิ โทรุคุเรนจิ นะคะ และถัดมาตัวนี้เป็นเครื่องมือวัดนะคะ เครื่องมือวัดจะมีหลายประเภทมาก มีหลายชนิดด้วยนะคะ ก็อันนี้ถ้าเราบอกว่าเครื่องมือวัดอย่างเดียวนะ คำศัพท์ที่แปลว่าเครื่องมือวัด เราใช้คำว่าโซกุเทคิ โซกุเทคิ นะคะ โซกุเทจะแปลว่าการวัด ขิคืออุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดนั่นเองนะคะ และถัดมาตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย เวลาที่เราจะทำงานอะไรมาตัวหนึ่งหรือเราจะวัดค่าตัวหนึ่งจะต้องมีข้อกำหนดหรือคุณลักษณะ หรือเราเรียกว่าสเปคหรือ specification นะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าชิโย ชิโยนะคะ แต่บางทีก็จะทับศัพท์ไปเลยว่าเป็นสเปคุสเปคุก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่แล้วแต่องค์กรว่าใช้อะไรนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นบรรทัดฐานทุกที่จะต้องมีเวลาเราจะผลิตงานอะไรมาเนาะหรือทำเครื่องจักรเนี่ยมันจะต้องมีแบบหรือแบบแปลนหรือเราเรียกว่า drawing นั่นเองนะคะ drawing ภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่า ซูเมง ซูเมง ซึ่งมีความหมายว่า drawing นะคะ และคำสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นคำที่มีความเกี่ยวข้องกับแผนกช่างหรือแผนก maintenance แน่นอนนะคะ ก็คือจะเป็นการบำรุงรักษาเชิงป้องกันนะคะ เป็นคำที่แถมมาเนาะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์ช่างนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ preventive maintenance เนาะหรือเราเรียกกันสั้นๆว่า พี เอ็ม นั่นเองนะคะ ก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราจะพูดว่า โยโบโฮเซน โยโบโฮเซนนะคะ โยโบโฮเซนจะมีความหมายว่าการ พี เอ็ม นั่นเองนะคะ และคลิปนี้นะคะพี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าคำศัพท์ที่เลือกมาฝากกันในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่น้องๆเนาะก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันดูนะคะ และวันนี้นะคะทางช่อง Homemade Smile Video ของเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คราวหน้าก็ยังมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นดีๆมาฝากกันเช่นเคย อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ มาตาไอมาโช สวัสดีค่ะ
どうもありがとうございます。